สวัสดีค่ะ วันนี้เนยจะมาแนะนำเกี่ยวกับแอป Notability นะคะ แอปสำหรับจดบันทึกจดเลคเชอร์นะคะ ในขั้นตอนที่ง่ายๆสำหรับมือใหม่หัดใช้นะคะ แอปนี้นี่มีประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะ สามารถจดโน้ตให้แตกต่างแล้วก็น่าจำในแบบที่เราต้องการได้นะคะ บันทึกและเล่นไฟล์เสียง sync กับการเขียนของเราได้เอง รวมไปถึงการแชร์ไอเดียในโหมดของ Presentation นะคะ แล้วก็สามารถจดได้ 2 โน้ตในเวลาเดียวกันด้วยแบบ Multi Note นั่นเองนะคะ รวมไปถึงการวาดเขียนพิมพ์ เน้นข้อความ และก็ใส่รูปภาพบนไฟล์ PDF สไตล์การสอนหรือแบบฟอร์มต่างๆ แล้วก็สามารถร่างภาพด้วยรูปร่างลูกศรเส้นโค้งและสีที่กำหนดเองได้ด้วยนะคะ อันนี้เนยชอบมากๆเลย รวมไปถึงเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบหมึกโปรดอย่างรวดเร็ว หรือว่าเป็นเครื่องมือที่เครื่องเขียนที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยสามารถตั้งค่าเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถ sync โน้ตของเราเนี่ยกับ iCloud ได้ไม่ว่าเราเนี่ยจะใช้ device ไหนก็สามารถใช้งานแอป Notability ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในแอปพลิเคชันนะคะ มีปุ่มไหนอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชัน Notability แล้วนะคะ ก็เจอกับหน้าตา interface แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่เราตั้งหมวดหมู่เอาไว้ตามที่เราต้องการ อันนี้เราสามารถตั้งค่าเองได้นะคะ ส่วนทางขวาจะเป็นโน้ตที่เราเคยจดเอาไว้นะคะ ก็จะมีบอกวันที่ เวลาชัดเจนเลยนะคะ แล้วเราสามารถแก้ไขลำดับของหัวข้อที่เราตั้งเอาไว้เป็นหมวดหมู่เนี่ย สามารถจัดลำดับตามต้องการได้เลยตรงนี้นะคะ ก็สลับไปมาได้เลย จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้ไขหัวข้อให้มาตรงฟันเฟืองตรงนี้ค่ะ แตะ1ครั้งนะคะ ก็สามารถแก้ไขข้อความหัวข้อได้ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีหัวข้อตามต้องการที่เราชอบนะคะเดี๋ยวตอนนี้จะเลือกเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะ แล้วก็สามารถล็อกหัวข้อได้ด้วย แล้วก็ลบหัวข้อได้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ปิดไปก่อนนะคะ ต่อมาคือปุ่มแชร์นะคะ ซึ่งเราสามารถแชร์ไฟล์ให้กับเพื่อนๆของเราได้โดยการที่เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปแตะที่ปุ่มแชร์ เราสามารถแชร์เป็นลิงก์สาธารณะนะคะ แชร์เป็นอีเมล Dropbox iTunes พิมพ์ บริการคลาวด์หรือแอปอื่นๆก็ได้ค่ะ ปุ่มต่อมาคือการสร้างหัวข้อหมวดหมู่ที่เราต้องการ โดยจะแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่แล้วก็หัวข้อย่อย ยกตัวอย่างเช่น หัวข้อนี้จะเก็บโน้ตไว้สำหรับบันทึกการประชุม เราก็พิมพ์ไปเลยว่า meeting กรณีที่เป็นหัวข้อย่อย เราก็สามารถแบ่งหัวข้อย่อยตามที่เราต้องการได้เลย เมื่อเราตั้งหัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลากไฟล์โน้ตจัดหมวดหมู่ตามหัวข้อที่เราตั้งเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย มาที่ปุ่มฟันเฟืองด้านซ้ายล่างกันค่ะ แตะเกี่ยวกับ เพื่อจะได้รู้ว่าตอนนี้แอปอยู่เวอร์ชันไหนแล้ว สามารถสมัครสมาชิกเพื่อรับจดหมายข่าวได้ รวมไปถึงการติดตามข่าวสารนะคะจาก Facebook Twitter IG หรือเว็บไซต์ของ Notability โดยตรง การสำรองข้อมูลอัตโนมัติจากแหล่งต่างๆที่เราต้องการก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ รวมไปถึงการจัดการบัญชีด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนตัวเนยเองเลือกสำรองข้อมูลไว้ใน iCloud นะคะ เพราะว่าเนยใช้หลาย device ซึ่ง sync ข้อมูลได้แบบ real time เลยค่ะ มาที่ปุ่มธีมกันบ้างนะคะ เราสามารถตั้งค่าหัวข้อหลากสีสันได้ตามที่ต้องการเลย อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นสีๆแบบนี้ ดูมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักนะคะ อีกทั้งเรายังสามารถเลือกธีมแบบรูปแบบสว่างนะคะ แบบสีดำนะคะ หรือว่าสีน้ำเงินเข้ม หรือว่ารูปแบบธีมแบบ Jet Black นะคะ ซึ่งเนยจะชอบเป็นแบบสว่างมากกว่าแบบชอบความมินิมอลนะคะ ปุ่มต่อมาคือเอกสารนะคะ เราสามารถตั้งค่า รูปแบบบันทึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่เวลานะคะ รูปแบบของกระดาษ รูปแบบของลายเส้นที่อยู่บนกระดาษ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ รวมไปถึงการตั้งค่าแบบไร้รอยต่อ หรือว่าแบบหน้าเดียวตามความชอบของเราเลยค่ะ ส่วนปุ่มการพิมพ์นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่เกี่ยวข้องกับการพิมพ์บนแป้นพิมพ์ของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบตัวอักษร การตั้งค่าจัดกลาง รวมถึงสีต่างๆ ที่เราสามารถเปลี่ยนสีให้กับตัวอักษรของเราได้ การตรวจสอบตัวสะกด แล้วก็การที่เราเลือกว่าจะแตะบริเวณไหนก็สามารถพิมพ์ได้เช่นกันค่ะ มาที่ลายมือนะคะ เราสามารถตั้งเป็นภาษาไทย เพราะว่าเราเขียนเป็นภาษาหลักเนาะ แล้วก็ตั้งค่าความเป็นเส้นตรงเวลาเราเขียนได้นะคะ ตรวจจับรูปทรงหรือโหมดซูมนะคะ แตะค้างโหมดซูม รวมไปถึงคนที่ถนัดซ้ายก็สามารถตั้งค่าแบบ เปิด on เอาไว้ได้นะคะ และที่ชอบก็คือมีฟีเจอร์ตรวจจับฝ่ามือนะคะ เพราะว่าเราสามารถวางมือไว้ตรงไหนก็ได้บนโน้ตได้เลย ปุ่มรหัสผ่านเราก็สามารถตั้งค่ารหัสผ่านหรือ password เนี่ยตามที่เราต้องการได้เพื่อความปลอดภัยของโน้ตเราด้วยนะคะ ส่วนปุ่ม Sleep Timer บน iOS นะคะ เราก็สามารถเปิด on เอาไว้ในกรณีที่เราอยากให้ iPad เปิด on ไว้ตลอด และปุ่มแปลงข้อความเป็นเสียงพูดเนี่ยเราก็สามารถตั้งความเร็วช้าลงหรือเร็วขึ้นตามความต้องการของเราได้เลย ส่วนปุ่มที่เป็นเครื่องหมายคำถาม ก็คือเราสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ Notability ในกรณีที่เราต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และปุ่ม Notability Shop เป็นปุ่มที่เราสามารถเลือกช้อปปิ้งธีมต่างๆ ตามความชอบของเราได้ และก็ปุ่มเทคโนโลยีนะคะ กรณีที่คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ ก็สามารถเลือกซื้อช้อปปิ้งหมวดนี้ได้ หรือระบบการจดจำลายมือเนี่ยก็สามารถช้อปปิ้งได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคนที่ชอบ planner นะคะ ก็สามารถเลือกช้อปปิ้งตามแบบที่ชอบรวมไปถึงสติกเกอร์ด้วย มีหลายๆแบบที่น่ารักน่ารักเพียบเลย ต่อมานะคะเป็นปุ่มมุมมองของโน้ตของเรา ว่าเราชอบแบบไหนก็จะมีอยู่2แบบ ก็คือแบบแรกที่เรียงกันมาแบบนี้กับอีกแบบหนึ่งที่เราเห็นว่ามีโน้ตอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ส่วนตัวเนยเองเนี่ยจะชอบแบบแรกมากกว่า เพราะว่าจะเน้นหัวข้อว่าโน้ตไหนที่เราโน้ตเอาไว้มีหัวข้ออะไรบ้างนั่นเอง ส่วนปุ่มที่เป็นแว่นขยายนะคะ คือการสืบค้นคำสำคัญที่อยู่ในโน้ตของเรานะคะ เช่นคำว่า Apple อย่างเงี้ยเนยก็จะหาเจอเลยว่าคำว่า Apple เนี่ยอยู่ในโน้ตอะไรบ้างนะคะ ต่อมาก็คือปุ่มแชร์ ซึ่งเราก็สามารถแชร์ได้ในไฟล์นะคะ Dropbox Google Drive OneDrive Box หรือ WebDAV นะคะ แล้วก็สามารถสแกนเอกสารได้ด้วย สุดท้ายเป็นปุ่มสร้างโน้ตใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเนยจะอธิบายในคลิปถัดไป เพราะว่าเวลาหมดแล้ว ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ